วันนี้ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์นะครับให้กับ
อ่า
วีนูนะครับ
no
ซึ่งเราก็เป็นเกาเดินไม่ได้มาหลายวันนะครับ ก็พี่สาวคนสวยเอามาให้ลองถึงบ้านเลยนะครับ ก็จะลองดูวันนี้วันที่สามนะครับ หลังจากออกพรรษาก็จะจี๊ดจี๊ดใส่สี่จี๊ดเนี่ยฉีดเข้าปากเลยอ่ะ
สี่ปั๊ม สี่เข้าปากสี่ปั๊ม
อืมไม่เห็นออกเลย
เอาเดี๋ยวสิมันเพิ่งใหม่ๆ
อืม
กระเด็นออก
โอ้ยกระเด็นเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลืนไปก่อนแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอร่อยไหมรสชาติ
อืม อืม ไม่ต้องไม่ต้องน้ำเปล่าก็ได้ครับ แต่ก็นะ
อ่า
อืม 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 ก็โอเคนะ อืมเดี๋ยวไปทิชชู่มา ก็เนี่ยนะครับ เมื่อกี้หล่น ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวลงไปเอาให้ นี่แหละครับ
ทดลองดู
เป็นการ อ่า
ไลโปโซมนวัตกรรมใหม่ค่ะ
นะครับ นี่นวัตกรรมใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนนะครับ ต้องผมกินแล้วหาย
ทดลองก่อนว่าหายไหม
เป็นเกาก่อนนะครับแล้วก็จะแนะนำของดีๆสู่คุณผู้ชมนะครับ